ไปด้วยกันนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องทั้งสองคนหน่อยนะคะอ่าชื่ออะไรเอาเดี๋ยวขอชื่ออะไรบ้างเอ่ยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชมพู่ค่ะ วีรภาบัวสายค่ะ
โอเคน้องอีกคนนึงเอ่ยชื่ออะไรคะ
ครับอยู่นี่ครับ สวัสดีครับ ชื่อออฟนะครับ นายชนะพงษ์เชื่อแก้วนะครับ
โอเควันนี้เราจะมาร้องด้วยกันเพลงนี้ร้องได้ช่วยกันนะสนุกสนานมากดีกว่าเดี๋ยวจะเศร้ากันเยอะละสักช่วงหนึ่งนะโยกได้นะคะเป็นเพื่อนกันคลิกคลิกนิดนึงดีกว่า
ครับผม อ่ะก่อนร้องอยากจะขอกำลังใจจากทุกๆคนก่อนได้ไหมครับ
เชื่อ เฮ้ เฮ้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  เออ
ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
เออ
อ่า
รู้ใจไม่ได้แปลว่ารู้ใจไม่เหมือนกันความหมายใช่
เพื่อนกัน
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
มันก็อาจจะเพื่อใจไม่พูดอะไร
เธอจะเป็นหนึ่งคนที่ดีทุกอย่าง
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ นี่ประกวดได้
และจะเป็นหนึ่งเดียวที่ดีที่สุดโอ้โห
โอ้ โห ก็จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัวเหมือนเหมือนเกือบเกือบคล้ายคล้ายเบลอเบลอฉันเองทำตัวไม่ถูกแต่จุดประสงค์ของเธอมันชัดเจนคำตอบของฉันก็มีในหัวใจช่วยกล้าฟันธงว่าคิดยังไงฉันเองไม่เก่งเรื่องรักช่วยเฉลยฉันหน่อย
เจอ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 เออฉันไปคุณไม่ได้ที่ถามเธอเพราะเธอฉันรู้
สักวันมันก็ตอบไปสักทีพูดหน่อยได้ไหม เธอจะเป็นหนึ่งคนที่ดีทุกอย่างและจะเป็นหนึ่งเดียวที่ดีที่สุดโอ้ จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัวเหมือนเหมือนเกือบเกือบคล้ายคล้ายเบลอเบลอฉันเองทำตัวไม่ถูกแต่จุดประสงค์ของเธอไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็มีในหัวใจช่วยกล้าฟันธงว่าคิดยังไงฉันเองไม่เก่งเรื่องรักช่วยเฉลยฉันหน่อย
ท่อนสุดท้าย
อ่ะร้องได้ช่วยกันนะฮะ อ่ะ
จุดประสงค์เธอยังไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็เลยมัวมัวเหมือนเหมือนเกือบเกือบคล้ายคล้ายเบลอเบลอฉันเองทำตัวไม่ถูก
อ่ะ
จุดประสงค์ของเธอไม่ชัดเจนคำตอบของฉันก็มีในหัวใจ ช่วยกล้าฟันธงว่าคิดยังไงฉันเองไม่เก่งหรือเปล่าช่วยเฉลยฉันหน่อย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครั บ
ขอบคุณน้องสองคนด้วยค่ะ อ่าขอบคุณมากเลยวันนี้
ครับ
มีมาแจกด้วย อ๋อใช่ เพราะว่าประกวดได้แล้วก็มีรางวัลมามอบให้เป็นซีดี แล้วก็พวงกุญแจสลักชื่อปกอัลบั้มเท่านั้นเอง ขอพวงมาลัยกันนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วก็สุขด้วยกันขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณมาก เข้าโหมดต่อ เมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงจุดประสงค์ไม่ชัดเจนเป็นเพลงสนุกสนานไปแล้ว แล้วก็จะมีซิงเกิลตัวต่อมาเป็นเพลงช้า